สองหมื่นหนึ่งคุณตุ๊คุณตุ๊นะครับยินดีด้วยคุณตุ๊นะหน้าร้านขายอยู่ สามหมื่น คุณตุ๊ได้สองหนึ่งก็ถูกกว่า เก้าพัน รถจัดส่งถึงบ้านไปโอนเองไปโอนเองย้ำหลายรอบแล้วนะครับดูคอมเมนต์แคปชั่นลูกค้าผมพยายามย้ำนะครับลูกค้า
สิบสี่สิบสี่ สิบสี่อ่าสิบสี่
เข้านะเวลากดไลค์กดแชร์หรือกด follow เราเนี่ยให้เข้าไปดูเพจย้อนหลังเราด้วยว่าเราประกาศอะไรบ้างนะแล้วมันมีคลิปวิดีโอใน เอส เอ ประมูล เอส ไอ เอ ประมูลก็ไปดูย้อนหลังมันมีคลิปคำถามคำตอบเยอะแยะมากมายลูกค้าจะไม่มีคำถามเลยถ้าลูกค้าเข้าไปดูข้อมูลเรา นะครับใน YouTube ด้วย เอส เอ เอส เอ ประมูลแล้วก็เดี๋ยวเราแจกรางวัลมอเตอร์ไซค์คันนี้นะสำหรับคนที่เล่นกิจกรรมกับเรา เมื่อครั้งที่แล้วตอบคำถามรถโควิดเรื่องเกี่ยวโควิดนะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับในช่วงโควิดนะครับก็ถ้ามีใครเม้มมาน่าสนใจเดี๋ยวเราแจกรถมอเตอร์ไซค์คันนี้มูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทโอเคโจ้เชิญต่อ
คันนี้ครับเป็น Honda Wave นะสีขาวเทาปี สองพันสิบสอง ปีอาจจะเก่านิดนึง คันนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท มือหนึ่งก็รู้อยู่ว่าสี่หมื่นสี่
อ้าวน้าพี่ไปไหนวะ
อ่าคันนี้อาจจะมีรอยหน่อยแต่เหมาะสำหรับไปแบบแม่บ้านซื้อข้าวซื้ออะไรพาไปส่งลูก
โทรมนิดนึงนะ
เบาะโซมเบาะเปลี่ยนใหม่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ อ่าตามสภาพ
เบาะเบาะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเองเหรอ
หุ้มใหม่พี่หุ้มใหม่
หุ้มใหม่
ใช่ครับเขาจะหุ้มใหม่
ลูกค้าครับเบาะหุ้มใหม่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ใช่
ไปหุ้มเอง
ถ้าสมมติพ่อค้าเขาจะรู้อยู่แล้วพี่เขามองปั๊บเขาจะรู้เลย
โจ้บอกราคาลูกค้าเลยถ้าอะไรต้องทำทำบอกราคาลูกค้าลูกค้าจะได้มีประสบการณ์
อ่า ใช่ใช่ได้ครับ อย่างอย่างอย่างล้อที่มันเป็นสนิมอย่างเงี้ยลูกค้าใช้ฝอยขัดหม้อขัดได้เลย
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าโจ้เดี๋ยวคลิปคลิปหน้านะลง YouTube ผมขออันนึงบอกวิธีการบิวรถ
ได้ครับ
มอเตอร์ไซค์ไอ้นี่ไอ้นี่นี่ทำยังไงเท่าไหร่อ่า
ได้เปลี่ยนอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
อ่าอ่าอ่าไปดูเลยเขาจะได้เข้าใจนะโอเค
ได้ครับคันนี้คันนี้ถึงจะเป็นปีเก่าแต่ไม่ไม่น้อยแล้วก็เครื่องนิ่มเครื่องยังดีอยู่แต่ด้วยสภาพอาจจะขึ้นสนิมซี่ลวดเปลี่ยนใหม่ได้ ซี่ลวดเปลี่ยนใหม่ตามร้านก็เนี่ยล้อละประมาณสองร้อยกว่าบาทแต่มันไม่มีผลต่อการใช้งาน
อืม อ่า อ่าป้ายแดง
สี่หมื่นสี่แต่
ป้ายแดงสี่หมื่นสี่ปี
ตัวนี้เป็นปีปีเก่าหน่อย
ปี
ปีสิบสิบสองพี่
ปีสิบสองโอ้รถ
ใช่
นะ
ใช่ครับ
มือสองขายเท่าไหร่
ถ้าเป็นปีสิบสองตัวนี้ก็ประมาณหมื่น
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอหมื่นเจ็ดหมื่นแปดแล้วเราประมูลเท่าไหร่
หมื่นเจ็ดหมื่นแปด ใช่ครับ หมื่นสาม
หมื่นสามอ๋อถูกกว่านี้เดิมหมื่นสามห้าร้อยอ่ะมีคนใส่แล้วคุณ
อ่า
คุณ
คุณเหมียว
เมียวคุณเมียว
ใช่ครับ
หมื่นสามห้าร้อยตลาด
ใช่ครับ
คนสนใจเยอะเนาะแปลกเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีคลิปผมทำแบบว่าเปลี่ยนชุดสีลอกสติกเกอร์ให้ดูแล้วเปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่ให้อะไรอย่างงี้
อ่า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 เดี๋ยวโจ้ทำคลิปให้หน่อยหนึ่งให้ลูกค้าดูเดี๋ยวเราทำคลิปให้ดูว่าการบิ้วมอเตอร์ไซค์เป็นยังไงเว็บไอ
ได้ครับ ได้ครับ เว็บไอเว็บร้อยสิบไอไม่ใช่ครับ
<coughs> มันมีเว็บอ้วกไหมเฮ้อ
เออใช่เว็บไอ
ไอกับเว็บ
ถ้าเว็บไอเนี่ยอันตรายนะ
อ่าอ่าน่ากลัวนะตอนนี้ใครอย่าอายอ้วกเลยดีกว่า
น่ากลัว ใช่ครับ
โอเคหมื่นสามห้าร้อยคุณเมียว
หมื่นสามห้าร้อย เมียว
หมื่นสามห้าร้อยมาขายไปหน้าร้านขายอยู่หมื่นแปดเราขายหมื่นสามห้าร้อย
หมื่นสี่ห้าร้อย
ส่งถึงบ้านหมื่นอะ
สี่ห้าร้อยมาแล้ว
หมื่นสี่ห้าร้อย
ใช่ไหมใส่ครบไหม อ่าใส่ให้ครบนะลูกค้าเดี๋ยวผมรอนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมรอนิดนึงใส่ให้ครบนะ
โอเค ลูกค้า ใส่ดำหน้า ดำหน้าที่เท่าไหร่
สิบสี่พี่
สิบสี่ต้องใส่สิบสี่แล้วใส่ราคาไม่งั้นเดี๋ยวงงไม่รู้คันไหนสิบสี่สี่ราคาอยู่ที่
อ่า หมื่น สามห้าร้อย หมื่นสามห้าร้อยส่งฟรีนะครับย้ำลูกค้าส่งฟรีนะ
หมื่น อ้าวแล้วหมื่นสี่ห้าร้อยอ่ะ
เดี๋ยวเขาลืมเขาลืมใส่ลำดับมาพี่
อ๋อไม่ใส่ลำดับใช่ไหม
ลำดับสิบสี่ทีมงานบอกด้วยนะลำดับที่สิบสี่
ทำให้ถูกต้อง
สิบสี่สิบสี่
ลำดับที่สิบสี่
ใช่ครับ
สิบสี่แล้วก็ slash แล้วก็ใส่ราคาลูกค้า
ใช่ครับ
ถ้าไม่ใส่ไม่ใส่ slash มากูไม่ขายอีกเรื่องเยอะเนาะที่เนี่ยเนาะ
ให้มันเป็นตามกฎดีกว่าพี่คนอื่นก็ได้ไม่ติดใช่
เออมันจะได้เข้าใจตรงกันไม่งั้นแม่งเยอะถ้าไม่ทำตามกฎบางคนแบบไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เคาะเอาแพงไปกูก็ไม่ขายถ้าไม่มี
ใช่ ใช่
slash กูก็ไม่ขาย
ใช่
คือเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวงงคือจะได้เข้าใจกติกาก่อนรถเรามีปัญหาขายไม่ใช่ประมูลครั้งนี้แล้วจบไม่ใช่อ่ะโอเคตอนนี้เท่าไหร่
ใช่ครับ
หมื่นสามห้าร้อยพี่
อ่ะหมื่นสามห้าร้อยไอคนนั้นไม่มี
อ่า
slash ไม่เป็นไรหมื่นสามห้าร้อยนับหนึ่ง
ครับผม นับหนึ่ง
หมื่นสามพันร้อยนับสองหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
นับสอง
คุณเมียวหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยแล้วคนที่ยกสิบสี่ห้าคือใครวะ
หมื่นสี่หมื่นสี่
อ่ะหมื่นสี่ slash เปล่า slash เปล่า
แล้ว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 
มา slash อ่ะใครไปคุณวุฒิอ่ะโอเคเข้าใจกติกาคุณวุฒิหมื่น
หมื่นสี่ห้าร้อย
คุณพร้อมพงษ์พร้อมพงษ์
หมื่นสี่ห้าร้อย
ตอนนี้พัดพงษ์ปิดนะครับลูกค้าตอนนี้พร้อมพงษ์ก่อนหมื่นสี่ห้าร้อยโอเคหมื่นสี่ห้าร้อยนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
พัดพงษ์
พร้อมพร้อม
พร้อมพร้อม
พร้อมพงษ์
หนึ่งสี่ห้าร้อยนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
ชอบไปพัดพงษ์ไงหนึ่งสี่ห้าร้อยนับสอง
นับสอง
มีคนคอมเมนต์อะไรบ้างไหมหนึ่งสี่
รถยนต์มีไหมครับ
ห้า ห้าร้อยนี่มีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเลยหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนับ
โอ้พี่วางวางวาง
พร้อมพงษ์ คันหนึ่งแม่งสามสี่ นาน เหนื่อยมาก เฮ้ยเหนื่อยต้องยอม ยนต์สองเลยสองรถยนต์สองรถยนต์สองรถยนต์ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ ราคา
ราคาเท่าไหร่พี่
ราคา อ่ะคัดตั้งสองคันนะครับ ยนต์เดี๋ยวมีประมูลด้วย สอง สองรถยนต์คันที่ประมูลเนี่ยสองคันเองสองคันเอาสนุกสนุก ขายได้ก็ขายจัดไฟแนนซ์ให้รถยนต์ลูกค้าสองคันนี้ประมูลด้วยอุ้ย จัด ท่วมท่วมราคาเท่าไหร่ครับขอราคาหน่อย เดี๋ยวสักพักหนึ่งให้เสร็จมอไซค์ก่อนเดี๋ยวประมูลรถยนต์บอกราคาเลย
คันคัน Honda City หนึ่งจุดห้า
คันนี้สวยสวย
S ปีสองพันสิบเจ็ด
ภาษีหกสี่ด้วย
นะครับ ราคาสุดๆเลย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
สามแปดเก้าอันนี้ราคาทุนเลย
ใช่ครับ พูด
เก้าโอเคอันนี้สามแปดเก้า
สามแปดเก้าครับแล้วก
สองพันสิบเจ็ด็ไกลกันหนึ่ง
คัน Vios นะครับ
อีกคันหนึ่ง
หนึ่งจุดห้า เจ
อ่า
ปี สองพันสิบเจ็ดนะครับราคา
ครับครับ
สามแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อย
อ่า อันนี้สามแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยปีสองพัน
ปี สองพันสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดอันนี้จัดไฟแนนซ์ท่วมนะครับจัดไฟแนนซ์สี่แสนห้าไม่ต้องดาวน์เลย ประมูลไปนะครับเอา มาโจ้เอิญต่อ เมื่อไหร่จะหมดนาทีวะยี่สิบหกคันยี่สิบเจ็ดนานเหลือเกิน
คันคันนี้นะเดี๋ยวลูกค้าฟังเสียงเครื่องเป็นรถโฉมปีสิบแปดแต่จดปีสิบเก้าคันนี้บอกเลยว่าภาษีท่วมๆภาษีหมดหกสี่ลูกค้า
อ่า ครับ
นี่ดูดูเลยหมดหกสี่
ครับ
หมดหกสี่ คันนี้ภาษีท่วมๆเลยหกสี่สภาพโดยรวมผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าดีมากพี่แบงค์ดูล้อเลอะใหม่หมดเลยดูดิ ชุดสีชุดสีแทบไม่มีรอยเลยพี่แบงค์คันนี้ แต่เป็นสตาร์ทเท้าคันนี้หน้าร้านก็เหมือนเดิมเวฟตัวนี้ สี่หมื่นสี่
มีมีขนแมวนิดหน่อย
อ่า
ว่าดื่มน้ำบ้างนะพี่เป็นห่วง
คันนี้จดสิบเก้านะลูกค้าจดสิบเก้า
ครับลูกค้านี่ พี่ทานน้ำจะหมดไปขวดละครึ่งขวดแล้วลูกค้านะขอบคุณมาก
อ่าแม่ให้ดูรถนิดนึงคันนี้
เคยประมูลทีโอ้โหแปดเก้าชั่วโมงโหแบบพันคัน
คันนี้เปิดอยู่หมื่นแปดนะลูกค้าระหว่างผมพูดใส่ราคาไม่ได้เลยนะกันกันดีเลยอ่า
คันที่สิบห้า
คันที่สิบห้าสวยคันนี้สวยมากพี่
ใส่สิบห้าแล้วก็เปิดราคาไปเลย
ใช่ครับสิบห้าแล้วสแลชหมื่นแปด
เปิดละ หมื่นแปด
หมื่นแปดอ่า
หน้าร้านเท่าไหร่
โหคันนี้ต้องมีสองหมื่นห้า
อ๋อโอเคหมื่นแปดสิบห้า
เพราะสภาพสวยไม่ต้องนี่คันนี้ไม่ต้องไปบิ้วอะไรเลยพี่
ต่างกันเจ็ดหมื่นโอเคเอ้ยเจ็ดพันตัวดีเจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดพันโอเคป้ายแดงเท่าไหร่
เจ็ดพันป่ะโอ้โหเจ็ดหมื่นใจหายแวบเลย สี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่รถอันนี้ปี
ใช่ครับ ปีปีสิบแปดแต่จดสิบเก้า
อ่าโอเคก็ต้องตีสิบเก้าอ่าตีสิบเก้ารถปีเดียวรถปีเดียวจากสี่หมื่นสี่
ภาษีหกสี่ อ่า แต่มันเป็นโฉมโฉมพี่โฉม
โฉม
โฉมสิบเก้าจะเป็นไฟอีกแบบหนึ่ง
อ่าคนไม่สนใจหรอกเอาราคาอย่างเดียวตอนนี้เปิดราคาที่
อ่า ใช่ครับ
หนึ่ง
หมื่นแปดพันบาท
พันบาทโอเค
ใช่ครับ
ห้าครับใส่เลขสิบห้าสิบแปดห้าหนึ่งแปด
อ่าหมื่นแปดห้าร้อย
คุณอะไรคุณคุณ
อ่าพี่แบงค์เดี๋ยวให้ฟัง
มานัท มานัทหนึ่งแปดห้าร้อยมานัทโอเค
ฟังเสียงอีกทีนึงฟังเสียงอีกทีนึงเสียง ไหนนะ
เก้าแล้วหมื่นเก้าแล้วคุณเหมียว
อ่า
ทำไมไม่มานั่งใกล้ๆกันวะเนี่ย
เก้า
ไปนั่งหลบทำไม นั่งใกล้ๆกัน
นุ่มไหมครับ
โอเคครับ
นุ่มนุ่มนุ่มถือว่าปกตินะ
หมื่นเก้า ทีหลังนั่งนี้เลยไหมทีหลังนั่งนี้เลยไหม
สองหมื่นหนึ่งผมว่ายังคุ้มเลย
โอเค
ให้ด้วย
ใช่จะส่งให้บ้านเลย เก้าห้าร้อยคุณตากอฟหมื่นเก้าห้าร้อยใจนะเว็บไอเก้าห้าร้อยโอนเงินวันนี้นะครับลูกค้าที่ได้โอนเงินวันนี้ภายก่อนหกโมงเย็นนะครับ
สวยสวยคันนี้สวย ใช่ครับ
ถ้าเกิดไม่โอนเงินหาเราเราถือว่าลูกค้าประมูลเล่นๆเราจะบล็อกนะครับแล้วเราก็จะสาบแช่งจุดธูป
ใช่ อ่า ไม่ไม่ดีกว่าพี่
ขนาดนั้นป่ะวะ
ไม่ดีกว่าพี่
ฮะ กระจกมองข้างมีไหม
คันนี้ไม่มีมานะ
ไปขโมยคันอื่นมาให้ครับลูกค้าอ้าวไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่นไปซื้อเอาไปซื้อเอา
อ่า ลูกค้า ลูกค้าครับถ้าถ้าอยากได้กระจกถ้าเราไม่มีนะลูกค้าไปที่ร้าน
ไม่มี เออเออ
ร้านร้านขายของพวกแบบว่าเครื่อง
เออเออ
จักรยานยนต์อ่ะ
อ่าโอเค
ถูกก็จะอยู่ประมาณคู่ละแปดสิบบาทหรือร้อยหนึ่งอ่า
อ๋อโอเคเดี๋ยว
ใช่ครับ
สองหมื่นบาทสองหมื่นบาท
สองหมื่นบาท
คนคอมเมนต์บอกว่าไลฟ์สนุกมากครับสู้ๆ
สู้ๆขอบคุณครับลูกค้าก็เพื่อลูกค้าแหละครับครั้งที่แล้วขาดทุนไปสี่หมื่นแจกมอเตอร์ไซค์ไปสี่คันนะครับ
ใช่
คุณเล่น
ก็บอก
ไข่
ฮะเออใช่จับบีบ ช่วยฝากบีบแม่งหน่อยพวกเล่นโอเคเท่าไหร่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่
อ่า เท่าไหร่
สองหมื่นบาท
สองหมื่นบาท
สองหมื่นบาทครับสองหมื่นบาทพอแล้วเอออย่า
จะบอกว่านิดนึงเนี่ยผมบอกขอนิดนึงลูกค้าอย่าประมูลเล่นเพราะเดี๋ยวจะเสียสิทธิ์คนที่เขาอยากได้จริงๆ
อ่าอ่า เออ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 โอเคสองหมื่นเล่นอ่ะไม่สอง
ใช่ จริงสองหมื่นจริงพี่
สองหมื่นจริงโอเคคุณอะไรนะ
คุณอะไรนะคุณบิ๊ก
สิบห้าสิบห้าแล้วก็ขีดสองหมื่นชัยยศเปิดมาเท่าไหร่
อ่าชัยยศ สองหมื่นห้าร้อย
ห้าร้อยคุณอะไร
อ่า
คุณก๊อฟสองหมื่นห้าสองหมื่นห้าร้อยบาทโอเคหน้าร้านขายอยู่สองหมื่น
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่สองหมื่นห้าพันเอากลางๆเดี๋ยวสองหมื่นห้าพัน
อ่าสองหมื่นห้า
อันนี้เราจัดส่งถึงบ้านสองหมื่นสี่ไอ้สองหมื่นห้าร้อยบาทน้ำหนึ่ง
นับหนึ่ง
ตากก๊อฟสอง สองสองหมื่นห้าร้อยบาทตากก๊อฟนะ
สอง สองหมื่นหนึ่ง
โอ้โห สองหมื่นหนึ่งพันบาทคุณอะไรคุณอะไร
สองหมื่นหนึ่งคุณอะไร
คุณอะไร บอกชื่อด้วยสุภาพรโอนเงินวันนี้นะสุภาพรสองหมื่นหนึ่งบาทนับหนึ่ง
สุภาพร นับหนึ่ง
สองหมื่นบาทจัดสอง
นับสอง
สองหมื่นสองบาทนับ
โอเค
นี่สองหมื่นบาท
ผมมีปัญหากับพี่เอ็ม
หน้าร้านสองหมื่นห้า
เอางี้ออกมาเลยพี่
เป็นไรครับ ทำไมอ่ะ
อันนี้หนีบปกเลย เสียงมันจะได้ไม่สะดุดพี่ เอาใกล้ๆอ่าโอเค
เอางี้เหรอ
อย่างนี้เลยพี่เข้าโดยตรงเลย
เอางี้กันเลย
มันอาจจะแบบโดนสายช่วงสายอ่าเสียงสะดุดเขาบอกว่าเสียงสะดุด
อ่าโอเค อ่าเสียงสะดุดเหรออ๋อขอบคุณมากลูกค้ามีอะไรคอมเมนต์มาเลยนะครับนะอะไรที่คอมเมนต์ดีๆเราก็ใจนี่ไป เสียงแน่นเลยป่ะ แน่นเลยอ่ะอมเลยไหมอมเลยไหม อ่าอ่าอ่าต่อต่อโจ้เร็วๆอีกกี่คันเนี่ย
ใกล้แล้วพี่
ใกล้ละอีกสิบคันสุดท้ายมาโจ้ต่อเลย
คันนี้ ครับคันนี้เป็น สิบหกเป็น Honda Wave นะครับสีขาวแดงปี
อ่าอ่า
สองพันสิบสาม
ใช่
ไมล์ สามหมื่นเก้าพัน โลครับคันนี้ภาษีหกสามอยู่นี่ภาษีหกสามแต่คันนี้มีรอยเยอะนิดนึงนะลูกค้า
ถูก ใช่ อยากได้รถอะไรมีเบอร์โทรแล้วติดต่อโจ้ได้เลยเดี๋ยวโจ้จัดรถให้
อ่า สอง ปีสองห้าหกสามเห็นไหมภาษีเนี่ย
มีรถอีกประมาณพันคันนะครับลูกค้าอย่าซีเรียสครับมีรถเยอะครับ
สองห้าหกสาม อ่าคันนี้
ประมูลแพงเราไม่ขายเราขายราคาราคาพ่อค้านะครับ
มีรอยนะชุดสีมีรอยพี่แบงค์มีท่อท่อแต่งมา
ตามนี้เลยครับ
ท่อแต่งมาท่อแต่งมา
ราคานี้ไม่พลาด
ฟังเสียงท่อแต่ง
ยกกันสามสี่ไม้พอครับลูกค้าอย่ายกอะไรเยอะแยะนะครับ
เป็นท่อแต่งมา
นะ ราคานี้กับสภาพเราบอกให้เลยว่ามันมันมันฟังได้นะครับเราเน้นเน้นระบายรถครับไม่ได้เน้นทำกำไร
อ่า เป็นท่อแต่งมา มีรอย มีรอยตามการใช้งานนะครับ
ก็อาจจะลอยรอบคันนิดหน่อยแต่ไม่เยอะมาก
อ่า อ่ามีรอยตามการใช้งานไม่เยอะมาก
อ่าอ่าเดี๋ยว
ถือว่าซื้อไปไปจ่ายตลาดหรืออะไรนี่ถือว่าคุ้มมาก
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เพราะเวฟตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว
อ่าป้ายแดง
ป้ายแดงสี่หมื่นสี่
อ๋อโอเคมือสอง
ครับผม มือสองถ้าเป็นตัวนี้ก็จะมีหมื่นปลายปลายหมื่นแปดหมื่นเก้า
ปี ปี
ปีคันนี้ปีสิบสามพี่
ปีอ๋อปีเก่าเหมือนกันเจ็ดปีแล้วเราเริ่มที่
ปีเก่า หนึ่งหมื่นสามพันบาท
อ๋อก็ต่างกัน ห้าพัน เองไม่เยอะโอเคหมื่นสามลูกค้าหมื่นสาม
ใช่ครับ หมื่นสาม
อ่ะหมื่นสามพออย่าไปยกอย่ายกอะไรมากมายหมื่นสามลูกค้าสนใจมา
กดมาเลยครับหมื่นสามพันบาท
จ่ายตลาดหมื่นสามส่งถึงบ้านครับโอนเงินวันนี้นะ
อ่ากับคันที่สิบหกนะลูกค้า
ราคานี้ไม่มีค่าอะไรแล้วราคานี้จบเบ็ดเสร็จเลยไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ
สิบหก สิบหกสแลชหมื่นสาม
นะติดต่อที่คอนแทคด้านล่างนะครับแล้วก็โอนเงินที่สยามอินเตอร์ไม่มีเจ้าหน้าที่โทรไปหานะครับลูกค้าต้องบอกก่อนนะครับ
ระวังมิจฉาชีพด้วยครับ
ยังไงเออมิจฉาชีพเยอะต้องติดต่อที่ add add ไลน์เราแล้วเดี๋ยวให้เบอร์ไปก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงหรืออยากได้รถอะไรติดต่อสั่งโจ้
อ่า ใช่ครับ ได้ครับ
มีเบอร์มือถือโจ้ให้แล้ว
ได้ครับ
ในนั้นเลยนะในแคปชั่นด้านล่างก็โทรมาอยากได้รถอะไร
ครับผม อ่าราคาออนเลยข้างล่างเลยครับผม
เดี๋ยวจะมาทำการประมูลให้หรือจะมาซื้อหน้าร้านเดี๋ยวโจ้จัดการให้
ใช่ครับเดี๋ยวพยายาม พยายามจะคัดรถที่ดีที่สุดขึ้นมาให้
ใช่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 นะครับ
อ่า
นะเป็นรถที่เหลือจากการประมูลนะครับโอเค
หมื่นสามห้าร้อย
หมื่นสามห้าร้อยอ่ามาคุณปุ๊กขายเลยพอเลยหมื่นสามร้อยนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
อยากขายคุณปุ๊กหมื่นสามร้อยนับสอง
น้ำสอง
หนึ่งหมื่นสี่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 คุณอะไร
หมื่นสี่ คุณอะไร
คุณอะไร
คุณพงษ์อ่า
คุณพงษ์หมื่นสี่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 โอนวันนี้นะพงษ์หมื่นสี่นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สอง
สอง
หนึ่งหมื่นสี่พันบาทนาร้านขายหมื่นแปดนับ เย้ นี่กูสาดลดราคาต้นพันหนึ่งนะเนี่ยแต่ละคันเนี่ย โจ้ ถ้าราคาวิ่งวิ่งต่ำกว่าพันห้าเนี่ยขาดทุนนะเนี่ย ขาดทุนนะเนี่ยเอาจริงๆนะเพราะจัดส่งให้ด้วยต้องบอกให้เลย
โหคันนี้ใหม่พี่แบงค์ใหม่มากคันนี้คันนี้ผมยอมรับเลยว่า
แทบไม่กำไรอะไรเลย เพราะเราจัดส่งให้อีกนะครับ
ใจผมยังใจผมยังอยากได้เองเลยคันนี้พี่
แล้วก็ดั้มราคาลงอีก เหรอว้าว
ใหม่มากซิ่งซิ่งเลยอ่ะใหม่ใหม่สตาร์ทมือด้วยอ่ะพี่
เหรอ สวยดิ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คันนี้สตาร์ทมือด้วยลูกค้า
เยี่ยม เยี่ยม
คันนี้ผมขอรีวิวนิดนึงพี่อ่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
คันนี้นะครับเป็นลำดับที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด slash มานะลูกค้าสิบเจ็ดคันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด slash มาอ่า
เป็นปีสี่ปีสองพันสิบเจ็ดอ่า
บอกราคาเลย
คันนี้ภาษีหกสองตุลาหกสองนะลูกค้าอ่าปีสิบเจ็ด
อ่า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 โอเค
คันนี้เป็น
ราคาขายหมื่นเจ็ดโอเค
มือหนึ่งอยู่ก็สี่หมื่นสี่เหมือนเดิม
อ่าโอเค
อ่ามือสองคันนี้อาจจะเป็นบางร้านบางร้านก็อาจจะมีสามเลยหรือจะเป็นสองเจ็ด
อ่าสองปลายสองปลาย
เพราะสภาพมันสวย มันเป็นสตาร์ทนิ้ว
โอ้สตาร์ทมือ
อ่าบางคนเรียกสตาร์ทนิ้วบางคนเรียกสตาร์ทมือ
อ่าอ่าอ่า
นี่ผมเปิดให้
อ่าโอ้โหสตาร์ทมือด้วยไม่ธรรมดา
โอ้ยนิ่งๆ
นิ่ม
คันนี้คันนี้คุ้มนะลูกค้าสตาร์ทมือนะ
อะไรทำไมหน้าร้านขายสองหมื่นปลายเราเปิดราคาเท่าไหร่เอง
หมื่นเจ็ดพี่
หมื่นเจ็ดเองเหรอเฮ้ยทำไมต่างเป็นหมื่นเลยอ่ะ
หมื่นเจ็ด คันนี้ดีพี่
แล้วทำไมคันนี้มันไม่จบอ่ะ ลำดับที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด slash หมื่นเจ็ดหน้าร้านขายสองหมื่นเจ็ดเราขายหมื่นเจ็ดเองโอเครวมทุกอย่างแล้ว
อ่า อ่า ใช่ครับคันนี้พี่แบงค์ดูเครื่องยังไม่มีเยอะไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่โอนนะครับลูกค้าไปโอนเองรถโอนได้นะครับ
อ่า
หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะคะสามสองหมื่นเจ็ด
คันนี้นะลูกค้าเป็นล้อคอมนะล้อคอมล้อทองนะ
รถปี รถปีสองพันสิบเจ็ดใช่ป่ะ
ล้อคอมเลยนะยี่ห้อคอมเลยนะล้อ
มีอะไรสองพันสิบเจ็ดป่ะ
แรงไหมโจ้ร้อนอ่ะ
โอเคมีคนใส่หมื่นเก้าครับโอเคหมื่นเก้ามาได้ได้ได้
คู่นี้ก็ต้องมีสองพันพี่
คุ้ม
หน้าร้านสองหมื่นปลายเราอยู่ที่หมื่นเก้านะครับจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับไปโอนเองคุณเหมียวคุณเหมียวยังไม่ได้รถเดียววันเนี้ย
ใช่ยางเหลือเยอะนะ อ่า ล้อ
เหมียวนี่หลายหลายเห็นหลายดอกแล้วเหมียวไม่ได้รถสักทีโอเคหมื่นเจ็ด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 หน้าร้านขายสองหมื่นปลายหมื่นเจ็ดหมื่นบาทนับหนึ่ง
คอม ล้อคอมล้อคอม หมื่นเก้าแล้วพี่
โอ้โทษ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 หมื่นเก้า
เอาไปหมื่นเก้าแล้วพี่นะเดี๋ยวรอลูกค้านิดนึงนะลูกค้าอาจจะดีเลย์นิดนึงพี่
อยากขายอยากให้ถูก สตาร์ทคุณเหมียวคุณเหมียว
อ่าสองหมื่น
สองหมื่นหมื่นอ่ะสองหมื่นอ๋อสองหมื่นเหมียวอย่ายอมเหมียวเหมียวอย่ายอมสองหมื่นแล้วเหมียวหน้าร้านขายสองหมื่นปลาย
อ่า สองหมื่น คันนี้ผมบอกเลยเนี่ย เนี่ยคันนี้สตาร์ทอย่างเงี้ยพี่ดูเลย
อ่าอ่า โอ้โห
โอ้
สตาร์ทมือ
สตาร์ทมือ
ไม่มันมันมีหลายอย่างนะมันมีสตาร์ทมือกับไม่ใช่เดี๋ยวเรามีสตาร์ทตีนด้วย
ไม่ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าได้ไปเดี๋ยว
ได้ ไม่ได้มันมันมันมีระหว่างสตาร์ทมือสตาร์ทตีนอย่างนี้ด้วย
เอาไม่ได้ไม่ได้
นี่
โอ้โห
dimension สองอย่าง
อ๋อ
มือก็ได้ตีนก็ได้
อย่างนี้ผมก็สตาร์ทศอกได้ดิ
เอาที่มึงสบายใจโอเคมากูจะขายของแล้วเสียเวลา
อ่า
เมื่อสองหมื่นห้าร้อยมาสองหมื่นห้าร้อยลูกค้า
อ่าคันนี้สวยนะลูกค้า
สองหมื่นห้าร้อยหน้าร้านขายสองหมื่นปลาย
พี่แบงค์ ถ้าเป็นรถยนต์เขาจะเรียกอะไรเม็ดอาร์คใช่ไหมพี่
อ่า
แต่เนี่ยมอไซค์เนี่ยสีสีสีแต้มยังอยู่นี่
เฮ้ยกูจะขายรถ เอาเร็ว ใช่ใช่
marking ยังอยู่ถือว่าเนี่ยโอ้โหเดิมเดิม
สองหมื่นหนึ่งมามาสองหมื่นหนึ่งอ้าวได้ได้หน้าร้านขายอยู่มาสองหมื่นปลายมี
เดิมเดิม เดิมเดิมคันนี้เดิมเดิม
curve ได้อยู่แล้วโอเคคุณอะไรอยู่สองหมื่นหนึ่ง
นับครับ
คุณปิยวัฒน์สองหมื่นหนึ่งอ้าวขายโอนวันนี้นับหนึ่ง
อ่า นับหนึ่ง
นับนับสอง
นับสอง
สองหมื่นหนึ่งพันบาทสองพันสิบเจ็ดเวฟไอป้ายแดงสี่หมื่นสี่มือสองขายสองหมื่นปลายสตาร์ทมือคุณนัดได้โอนวันนี้นับ
สตาร์ทมือ
อ้าวไหนบอกนัดวะ
คุณปิยวัฒน์
อ้าวบอกนัดนะ
เท่าไหร่แล้วสองหมื่นหนึ่งอ่า
สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับบอกให้เลยถ้าราคาวิ่งต่ำกว่าสองพันกูขาดทุนทุกคันอ่ะเพราะว่าแม่งจัดส่งอีกพันห้าแถมราคากูดับอีกพันกว่าบาทโอ้ยลูกค้าเอ้ยไม่ได้เหลืออะไรเลยตรง เออยังไม่รวมค่าตัวผมเลย ไม่เป็นไรใช่พนักงานอีกสิบกว่าคนลูกค้าบอกให้เลยประมูลวันเสาร์อ่ะไม่ได้อะไรลูกค้าจริงๆไม่ได้เอาลูกค้าเอามันนะแต่อยากขาดทุนเหมือนครั้งที่แล้วสี่หมื่นไม่ไหวเยอะโอเค อ่ะต่อไปครับ เว็บไอเว็บไอ
อ่าคันนี้เป็น
คุณเหมียวกูยังไม่ได้เลยคุณเหมียว
คันนี้เป็นปีสองพันสิบหกนะครับลูกค้าสีแดงดำ อ่าเป็นรถเดิมๆ มีรอยมีรอยพี่แบงค์มีรอยตรงนี้มีรอยถลอกนิดนึงรอยถลอกนิดนึงเนี่ยมีรอยถลอก
อ่าว่าไปว่าไป ว่าไปตอนนี้ท่านกำลังชมอยู่ในเพจของสยามอินเตอร์การประมูล
อ่า คันนี้ลำดับที่สิบแปดนะลูกค้าสิบแปดนะ
ง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ นะลูกค้าง่ายๆใครประมูลได้
คันนี้เปิดอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทนะ
เราประมูลผ่านเพจสยามอินเตอร์การประมูลอยู่นะครับนะครับลูกค้าที่อยู่ในเพจสามารถใส่ราคาคอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ว่าขอให้เอาจริงนะครับราคานี้ตามสภาพจะส่งถึงบ้านให้นะครับเรามีประมูลงี้ทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
หนึ่งหมื่นหกพันบาทไม้ไม้ค่อนข้างจะเยอะนะไม้ห้าหมื่นแต่เครื่องนิ่มปกติเลยพี่แบงค์ ไม่ดีไม่ดีไม่ รถบ้านรถบ้านรถใช้งานเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู
ต้องบอกเสียงนุ่มๆเลยโจ้
วันอาทิตย์ไม่มีนะครับอาทิตย์นี้รถหมดแล้วมีแค่วันเสาร์นี้วันเดียวนะครับมีรถยนต์อีกสองคันตอนท้าย
โจ้ลองเอาไมค์มานั่งใกล้ๆใกล้ๆ นุ่มเลยเสียงยังนุ่มอยู่เลย
เสียงนุ่มนุ่มนุ่ม
แล้วก็มีแจกนะครับมอไซค์คันหนึ่งสำหรับคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ
เสียงนุ่ม อ่าหนึ่งหมื่นหกพันบาทพี่แบงค์ใส่เข้ามาได้เลยลำดับที่สิบแปด
ในเรื่องของการ คอมเมนต์เรื่องโควิดนะครับเข้าไปดูในเพจเราย้อนหลังได้นะครับตอนนี้คนเข้าชมเท่าไหร่ครับ
พันสามฮะ
พันสามนะ drop ลงมาโอเคครับอ่ะต่อเลยครับ
อ่าคันนี้สตาร์ทเท้านะคันนี้สตาร์ทเท้าหมื่นหกพันบาทลูกค้าใส่มาได้เลยนะ
อืม หมื่นหกพันบาทโอเค
ครับผม
ห้าร้อยครับหมื่นหกห้า
หมื่น
หมื่นหก
ร้อย
หกห้าร้อย
ห้าร้อยโอเคน่าสนใจหมื่นเจ็ดมีคนใส่หมื่นเจ็ดแล้วคุณอะไรขอขอชื่อด้วยครับจะได้บอกขอชื่อด้วย
หมื่นเจ็ดมาแล้ว
ใส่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 เลขมา ใส่เลขมาใส่ราคาหมื่นเจ็ดคุณกิจเจริญนะครับหมื่นเจ็ดหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทมีคนให้มากกว่านี้ไหมครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทหน้าร้านขายอยู่ประมาณสองหมื่น
หมื่นเจ็ดนะครับคุณสุภาพรนะครับ
สองหมื่น หน้าร้านขายเท่าไหร่วะสองหมื่นห้าวะ โจ้หน้าร้านขายเท่าไหร่
ประมาณสองหมื่น
หมื่นเจ็ดนะครับคุณ
พี่สองหมื่นสามสองหมื่นสี่สองหมื่นสาม
สองหมื่นต้นต้นโอเคสองหมื่นต้นต้นมี curve ห่างห้าพันกว่าบาทประมาณ
สุภาพรนะครับหมื่นเจ็ด
สุภาพรหมื่นเจ็ด
หมื่นแปดแล้วครับคุณหลิว
หมื่นแปดคุณหลิวขอบคุณมากเอ๊ะคนเดิมๆนั่นที่เคาะๆเนี่ยน่าจำชื่อได้คุณหลิวหมื่นแปดเยี่ยมครับหมื่นแปดนะครับหมื่นแปดซื้อได้หน้าร้านขายอยู่สองหมื่นสามนะครับมี
แปดแล้วครับคุณหลิว
curve อยู่ประมาณห้าพันถูกกว่าหน้าร้านห้าพันอันนี้จัดส่งถึงบ้านด้วยนะครับฉะนั้นราคาไม่แพงครับคนซื้อไปใช้หมื่นแต่ว่าพ่อค้าสนใจประมูลผ่านระบบเราได้ เอส เอ นะครับจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์นะครับแต่ต้องมัดจำป้าย
ใช่ครับ
ห้าพัน บาทนะครับมอไซค์รถยนต์ สองหมื่น บาทนะครับประมูลครั้งละประมาณมอไซค์ประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย คันรถยนต์ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย คันนะครับตอนนี้คุณหลิวได้อยู่ราคา
คุณหลิว
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทโอเคเคาะไปเลยไหมหนึ่งหมื่นแปดพันบาทเคาะไปเลยไม่เสียเวลา
คุณหลิวใช่ไหมครับพี่บิ๊ก
หนึ่งหมื่นแปดพัน
พี่ทอมคุณหลิวใช่ไหม
บาท
ตอนนี้คุณหลิวป่ะครับ
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทหนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดห้า
นะครับหนึ่งแปดห้านะครับ ที่อื่นผมไม่รู้ยังไงครับแต่ที่นี่เวลาประมูลทีใช้คนเป็นสิบครับลูกค้า
แปดห้าร้อยครับ
ที่อื่นอาจจะใช้คนเดียวเราใช้
ชื่อ
โบโบตัวจริงครับ
เป็นสิบครับ ฉะนั้นมีต้นทุนนะครับหนึ่งหมื่นเท่าไหร่นะ
โบโบตัวจริงครับ
แปดห้าร้อย
แปดห้าร้อยหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย
โบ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 มึงเอาจริงนะเว้ยมึงต้องโอนกันวันนี้นะโบโบนะ
เขาบอกเขาตัวจริงอยู่พี่
ต้องโอนจริงนะเว้ยโบโบนะหนึ่งแปดห้า หนึ่งแปดห้า หนึ่งแปดห้า
อ่า
หนึ่งแปดห้านับหนึ่ง
นับหนึ่ง
โบโบมึงโอนเงินวันนี้นะหนึ่งแปดห้านับสอง
นับสอง
โบโบหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทด้านร้านขายสองหมื่นสามนับ เหมียวกูเมื่อไหร่จะได้รถสักทีวะ
คุณอรพินบอกว่าดูทุกวันครับชอบมาก
อ่าอ่าขอบคุณครับลูกค้าก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยตอนนี้ประมูลอยู่เจ็บคอแล้วลูกค้ายี่สิบเจ็ดคันวันนี้ชั่วโมงกว่า แต่มีมอไซค์เดี๋ยวพาไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็แจกรถมอไซค์นี้อ่ะแจกแจกคันนี้คันนี้ ลูกค้าเดี๋ยวจะประกาศนะครับแต่ต้องดูอยู่ในช่องเราด้วยนะแจกคันนี้คันนี้มีผู้โชคดีได้ไปนะครับตอบคำถามเราถูกเราแจกอีกตอนนี้เป็นคันที่สี่แล้วสำหรับใครคนที่เข้ามาสองเดือนอันนี้แจกฟรีหมื่นสาม
คันนี้น้ำมันหมดปะวะเนี่ย
ประมาณคันละหมื่นสามได้แจกฟรีคันนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวโทรหาผู้โชคดีเลยนะครับเดี๋ยวโทรหาผู้โชคดีไปนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเพจชื่ออะไรนะครับคุณอะไรได้ไปนะครับอันนี้เป็นการตอบคำถามสำหรับคนที่คนที่เราถามแคปชั่นไปว่าในในเพจเราก่อนหน้านี้ที่ถามไปว่า ช่วงโควิด ลูกค้ามีเรื่องเล่าอะไรที่น่าสนใจนะครับก็มีคนเรื่องเล่าประมาณสักห้าร้อยกว่ารายเราก็คัดมาหนึ่งรายขอมาหนึ่งรายก่อนแล้วถ้าลูกค้าอยากให้เราทำกิจกรรมดีๆอะไรหรือมีอะไรให้ต้องให้สยามอินเตอร์ช่วยเหลือให้บอกมาในคอมเมนต์ได้เลยอะไรที่เราทำได้เราจะพยายามทำให้ช่วยเหลือกันนะครับอ่ะคันต่อไปนะประมูลหาเงินก่อน